คนส่วนใหญ่ชอบทำชอบตั้ง แต่ชอบเลิก บางคนเนี่ยเลิกล้มตั้งแต่เรียนรู้แล้ว ถ้าเกิดคุณออกไปกลางทางนั่นคือคุณคือผู้แพ้ คุณจะเป็นอนุสาวรีย์ของความล้มเหลวทันที วันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึง ห้า ขั้นครับ ห้า ขั้นที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ แต่จะไม่เหมือน Original Content เป๊ะ เพราะว่าจะใช้ประสบการณ์ผมเนี่ยในการเล่าในการถ่ายทอดไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ไม่ต้องกลัวเลยถ้าคนไปฟังเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาแล้ว เป็นชนิดเดียวกันแต่มีรสชาติที่แตกต่างกัน นี่คือห้า step แล้วกันผมใช้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ คุณจะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ คนคนนึงเนี่ยนะครับจะเริ่มจากฐานล่างของมันเนี่ยนะครับมันคือ passion passion คือสิ่งที่คุณลุ่มหลงจาก passion เนี่ยก้าวไปสู่ purpose ผมยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยนะครับมีเป้าประสงค์นะมี passion นะครับมีความรู้สึกมีความสุขกับการสอน แล้วเป้าประสงค์ของผมคือ ผมจะเป็นคนที่สอนให้ความรู้ทางด้านการเงิน ให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้ให้กับคนที่บริหารจัดการเงินไม่เป็น ซึ่งเป็นแบบผมในอดีต แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรฮะ สุดท้ายแล้วผมก็ไปต่อไม่รอด เพราะผมไม่เคยเข้าใจการทำ business ที่แท้จริง ผมไม่เคยเข้าใจวิธีการจัดการเงิน ผมไม่เคยเข้าใจวิชาการทำธุรกิจแม้แต่น้อยเลย อยู่มหาลัยปีสองเริ่มเปิดร้านมือถือ เปิดร้านมือถือเสร็จล้มลุกคลุกคลานทำนู่นทำนี่ จนรวย รวยเสร็จได้รายได้ต่อเดือนเดือนละหกแสนบาท ซึ่งเป็นกำไร ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นไม่เคยคิด สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเจอกสทชนะครับย้ายค่ายเบอร์เดิมได้ ผมก็ขาดสภาพคล่องเพราะบริหารจัดการเงินไม่เป็น บริหารความเสี่ยงไม่เป็นกับเงินที่มีอยู่นั่นคือสิ่งที่ผมพัง passion นะครับเกิดมาจากสองอย่างคือ interest แล้วก็ pain interest คือสิ่งที่คุณสนใจสิ่งที่คุณหลงรักสิ่งที่คุณลุ่มหลง หรือ pain คือสิ่งที่เคยเจ็บปวดมาก่อน ผมเริ่ม passion จากสิ่งที่เคยเจ็บปวดมาก่อน นั่นคือการล้มเหลวกับการทำธุรกิจ จนกระทั่งไปขายของในตลาดนัดแล้วพอผมผ่านช่วงนั้นมาได้ผมเอา pain ของผมออกมาเล่าให้พวกคุณฟัง แล้วเป้าหมายของผมคือก่อนผมตาย Southeast Asia Money Six Pack จะต้องไปถึงที่นั่น นั่นคือเป้า Purpose แต่วันหนึ่งจะต้องเป็นระดับโลก ผมไม่อยู่แล้วก็ต้องมีคนมาทำตรงนี้ต่อสืบสานเจตนารมณ์การทำ Money Six Pack ต่อ นั่นคือเป้าหมายหรือ Purpose ที่ผมตั้งธงไว้ อย่างน้อยผมยังอาจจะไม่ใช่คนระดับประเทศก็ตามนะ ยังอาจจะเป็นคนระดับตำบลอยู่ก็ตาม ยังอาจจะไม่ใช่ระดับจังหวัดด้วยซ้ำแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรผมเริ่มสร้างความแตกต่างให้กับบนโลกครับเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ว่าวันหนึ่งผมจะเป็นระดับโลก ผมเริ่มสร้างความแตกต่าง เพราะวันหนึ่งผมก็เคยมีหนึ่งไลฟ์มาก่อนนะ วันหนึ่งผมไลฟ์อย่างนี้นะครับอย่าว่าแต่ร้อยคนเลยฮะ มีแค่คนเดียว คือมือถืออีกเครื่องหนึ่งของผมเนี่ยมือถืออย่างนี้ที่ผมเปิดมาดูอีกเครื่องหนึ่งของผม แค่นั้นเอง สิ่งที่มันเกิดขึ้น สี่ห้า ปีถึงว่าผมทำงานหนักผมทำมันอย่าง passion ทำมันอย่างทุกวันจนวันนี้ผมก็เริ่มมาถึงระดับตำบลแล้วเว้ยผมไม่รู้หรอกวันนี้ใครจะดูกูมั่งมึงจะแชร์ไปถึงไหนหรือใครจะรู้สึก get กับสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมทำจาก passion ผมเริ่มจากตัวเองก่อนผมทำแล้วผมหลงรักมันแล้วมันมีความสุขแล้วคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างตามที่ผมแนะนำนะฮะที่แชร์เรื่องออมตังก็ตามเปลี่ยนวอลเปเปอร์นู่นนี่นั่นก็ตามหรือทำอสังหาเป็นนายหน้าก็ตามเขาประสบความสำเร็จ แล้วผมรู้สึก fulfillment จำได้ปะ passion ที่ขาดความเติมเต็มนั่นไม่ใช่ passion passion ที่เราทำมันได้ความเติมเต็มมันได้ความสุขมันดีต่อใจมันได้มาที่ตัวเราแล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากจะขยายสเกลขึ้นเราต้องทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จอย่างที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ วันนี้มีคนที่เรียนนายหน้ากับผมมีคนที่เรียน agent กับผมและประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายแม้ว่าใครว่าโควิดนู่นนี่นั่นอะไรอะไรก็แล้วแต่นายหน้าที่เป็นทำอสังหาในวงในวงอื่นๆที่ว่าโหยากเจ็บปวดทำไม่ได้ไม่มีลูกค้าซื้อโควิดนู่นนี่นั่น ผมบอกเลยครับมันไม่ใช่กับกลุ่มเราเพราะกลุ่มเรารู้ว่า core value ที่แท้จริงของนายหน้ามันคืออะไรไม่ว่าเศรษฐกิจลงหรือเศรษฐกิจขึ้นเราสามารถทำเงินกับมันได้เพราะเรา flexible เรายืดหยุ่นกับทุกสถานการณ์จนนักเรียนในในคลาสของเราประสบความสำเร็จตลอดนี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับนั่นคือเป้าประสงค์ของผมคือผมต้องการแก้หนี้ด้วยการบริหารจัดการเงินแล้วก็ให้อาชีพเขาครับ บันไดขั้นที่หนึ่งครับที่ผมอยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับบันไดขั้นที่หนึ่งคือ learn ครับ learn คือการเรียนรู้นะฮะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอ่าอย่างสมมติว่าตอนแรกที่ผมเริ่มจะต้องทำอสังหาริมทรัพย์กูต้องเอาสักตั้งหนึ่งกับอสังหาเพราะอสังหาเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเชื่อมั่นว่าผมจะปิดหนี้สิบล้านได้แล้วอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมไม่มีตังค์มันก็ทำได้ขอแค่เราเริ่มต้นเรียนรู้มันเพื่อเอาชีวิตของกูคืนมาเพราะเราเป็นหนี้เราต้องเอาชีวิตไปตกอยู่ใต้อำนาจเงิน เพราะว่าอะไรเพราะต้องทำทุกอย่างที่มันได้เงิน แต่วันหนึ่งถ้าเกิดคุณเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินคุณอยู่เหนืออำนาจเงินคือคุณควบคุมเงินแทนคุณเล่นแร่แปรธาตุกับเงินที่มีแล้วเลือกทำเฉพาะในสิ่งที่คุณรักครับเริ่มจากเรียนรู้แล้วก้าวไปสู่ขั้นที่สองคือ experiment experiment คือการทดลองลองผิดลองถูกครับวันนี้เนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มอสังหาของผมจะมีคนสองประเภทใหญ่ๆประเภทที่หนึ่งคือเรียนรู้เสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมือทำเรียนรู้เสร็จแล้วก็ลงมือทำเรียนรู้เสร็จแล้วก็ลงมือทำอีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่สองคือเรียนแล้วดีต่อใจซึ่งประเภทนี้ใหญ่มากเรียนรู้แต่ยังไม่สะดวกทำเรียนรู้แต่ยังไม่กล้าลงมือทำเรียนรู้แต่เรียนเพราะแค่อยากรู้คุณจะไม่เท่ากับ ผลลัพธ์นะ คุณเรียนคุณได้แค่รู้เท่านั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณเรียนรู้แล้วคุณเริ่มทดลองทดลองในที่นี้คือการลงมือทำครับลงมือทำเพื่อลองผิดและลองถูกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังฮะ ตอนแรกผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำนะครับว่าการเขียนสัญญาการเป็นนายหน้าเป็นยังไงก็โดนโกงค่าคอมก็เคยมีอยู่ๆลูกค้ามาหักค่าคอมต่อหน้าผมก็เคยมีเพราะไม่เคยมีความรู้ไง โพสต์ซับบางซับแทบตายก็ถามกับตัวเองทำไมคนอื่นก็ขายได้ทำไมกูขายไม่ได้อ๋อ เรียนรู้จนรู้ถึงความผิดพลาดว่าอ๋อ กูประเมินราคาไม่เป็น เจ้าของกูแพงกว่าคนอื่นเรียนรู้และลงมือทำจนเกิดประสบการณ์ครับแล้วขั้นที่สามครับขั้นต่อไปครับคือ perform perform แปลว่าจนคุณทำมันได้ครับคุณเริ่มรู้แล้วครับว่าถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วจะได้แบบนี้แล้วจะไปสู่เป้าหมายนี้ได้ผมยกตัวอย่างอสังหาแล้วกันนะที่ผมทำนะคือผมเริ่มรู้แล้วครับว่าถ้าเกิดผมโทรหนึ่งร้อยคนผมจะสามารถได้ผู้มุ่งหวังได้ทรัพย์ที่ดีที่ผมเรียกกันว่าทรัพย์ A เนี่ยประมาณยี่สิบคนและในยี่สิบคนเนี่ยนะครับจะขายได้ภายในเดือนถึงสามเดือนเนี่ยประมาณห้าคนจนเราสามารถที่จะเรียนรู้ step การทำงานรู้ standard และเราสามารถทำซ้ำได้สามารถนะครับ leverage งานไปให้กับคนอื่นได้วิธีการโพสต์ซับทำอย่างนี้วิธีการติดป้ายอย่างนี้สามารถ leverage งานหรือให้ผ่อนแรงได้เพราะเราก็เลยซื้อเวลากลับมาพอเริ่ม perform ปุ๊บผมเริ่มเอาเงินนะครับจ้างคนติดป้ายผมเริ่มเอาเงินนะครับจ้างคนโพสต์ซับผมเริ่มเอาเงินนะครับไปช่วยผมเปิดบ้านจนผมสามารถมีอิสระผมจะย้ายที่ทำงานจากกรุงเทพมาอยู่ภูเก็ตได้แต่ผมยังสามารถดูแลลูกค้าที่อยู่กรุงเทพได้แค่ยกหูโทรศัพท์เจ๋งไหม นี่คือนายหน้าที่ perform ครับ สามารถ ใช้เงินทำงานได้ในทุกๆส่วนที่ไม่จำเป็นต้องมีเราได้ครับพอคุณทำไปถึงจุดจุดหนึ่งครับ มันจะถึงจุดที่เรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะจุดที่มัน struggle ครับคือมันอยากขยายไปมากกว่านี้แล้วอะแต่มันก็จะ มีปัญหาต่างๆมากมายผมจำได้ตอนที่ผมเป็นเอเจนต์เนี่ยผมเริ่มตั้งเป้าหมายให้ได้เดือนละหนึ่งล้านกำไรเดือนละหนึ่งล้านนั่นคือเป้าหมายที่ผมตั้งแล้วผมก็ challenge ครับผมจะต้องทำเงินให้ได้เดือนละหนึ่งล้าน ให้ได้เพราะผมอยากจะปิดหนี้ภายในสองปีแล้วตอนที่เริ่มทำอสังหาตอนที่เรียนรู้ตอนที่นู่นนี่นั่นประสบการณ์เนี่ยนะฮะ มันกินเวลาไป หกเจ็ด เดือนแล้วก็ยังล้านหนึ่งไม่ทำไม่ได้อะผมเฮ้ยเอาไงดีวะ เอายังไงดีวะมัน struggle แล้วมันจะทำยังไงให้มันไปไกลกว่านี้ได้นะครับก็จะต้องตะเกียกตะกายต่อจนผมต้องเลเวลเลสเริ่มแยกสายเริ่มแบ่งคอมมิชชั่นเริ่มตั้งทีมนายหน้าเริ่มมีแอดมินเริ่มมีคนช่วยโพสต์เริ่มมีคนช่วยติดป้ายเพราะ perform แล้วไง เริ่มมีเงินเข้ามาแล้วจะต้องตะเกียกตะกายนะฮะจะต้องทำทุกอย่างให้คุณสามารถไปอยู่เป้าข้างบนได้เป้าข้างบนนี้เรียกว่าอะไรฮะ thrive ครับคือความสำเร็จ วันนี้เช่นกันครับผมรู้ครับว่าคุณจะต้องเจอบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณ stuck ทำไม่ได้ว่ะนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ปัญหานั่นก็ต้องเจอก็ต้องลองผิดลองถูกตะเกียกตะกาย จนกว่าคุณจะไปถึงยอดถึงความสำเร็จได้ สิ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังคือ ถ้าวันนี้คุณคือคนคนหนึ่งที่เจอปัญหาคุณเจอปัญหาขั้นไหนครับ คุณเจอปัญหาขั้นทดลอง experiment แล้วคุณก็จะ perform ได้ไหม ถ้ายัง perform ไม่ได้ แล้วคุณก็ออกไปจาก passion นี้ แล้วก็ล้มเลิกไปกลางทาง คนส่วนใหญ่ชอบทำชอบตั้ง แต่ชอบเลิก บางคนเนี่ยเลิกล้มตั้งแต่เรียนรู้แล้ว ลงคอร์สแล้วไม่มาเรียนอ่ะเลิกตั้งแต่เรียนรู้แล้ว แต่บางคนเนี่ยนะครับ เริ่มเรียนรู้แล้วลองทำ ก็ไปก่อนที่มันจะ perform แต่พอนะฮะ perform ได้เสร็จปั๊บบางคนนะครับ เริ่มโอเคแล้วนะครับ แต่อยากจะไปให้ถึงเป้าหมาย ก็เจอบางสิ่งบางอย่าง อุปสรรคที่ทำให้คุณขัดขวางให้คุณ stuck อยู่ ให้คุณแบบหยุดที่ตรงนั้น คุณอาจจะออกจากเกมนั้นตั้งแต่ขั้นที่สี่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถตะเกียกตะกายไปต่อ แล้วคุณเอาสิ่งที่คุณตะเกียกตะกายไปต่อเนี่ยทำเป็นทีมเพื่อ leverage เครื่องผ่อนแรงให้กับตัวคุณ คุณเริ่ม ไม่ได้มีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว คุณเริ่มมีเวลามากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการคุณ leverage ออกไป วันนี้คนที่เรียนนายหน้ากับผมส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ เขายังไม่ถึงจุด perform อ่ะเขาก็เริ่มใช้เงินแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เหมือนตอนที่ทำ YouTube ใหม่ๆอะฮะ คุณลองไปดูคลิปแรกๆของผมดิ ผมตัดต่อเองนะครับ แต่พอผมเริ่ม perform ผมเริ่มแบบสร้างรายได้ได้จาก YouTube แล้วอะ ผมได้น้องที่เนี่ยน้องที่มาช่วยตัดต่อเนี่ยสร้างทีมฮะ เพราะเวลาของผมไม่ได้มีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกต่อไป เวลาผมจะมี สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อวันก็ได้ เวลาผมจะมี หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อวันก็ได้ เพราะผมใช้เงินในการ leverage เพราะผมไม่สามารถทำงานได้ทุกอย่าง ผมก็ต้องหาวิธีการในการรับมือจัดการ ที่เขาเรียกว่าตะเกียกตะกายหรือ struggle เนี่ยแหละ เพื่อให้มันเนี่ยไปถึง thrive ของเราให้ได้ ผมก็เลยบอกว่ามันจะต้องเจอ ห้า อย่างเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดคุณออกไปกลางทางนั่นคือคุณคือผู้แพ้ ถ้าคุณคุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะว่าคุณจะไปไหนนะ คุณจะเป็นอนุสาวรีย์ของความล้มเหลวทันที แต่ถ้าเกิดคุณไม่ยอมออกไปกลางทาง แล้วคุณชัดเจนกับเป้าหมายมาก แล้วคุณก็ทำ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 อย่างที่ผมบอกอะนะฮะบางคนทำหก หกสิบวัน เก้าสิบวันได้เป็นแสน sub บางคนทำปีหนึ่งได้เป็นล้าน sub บางคนทำสามปีได้สี่ห้าล้าน sub แล้วอะผมทำมาสามสี่ปี ผมได้แค่แสนห้า แต่ผมไม่เคยหยุดไงท้อไหมมีท้อเหนื่อยไหมมีเหนื่อย ไม่อยากทำมีไหมมี ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีครับ วันนี้เหมือนกันคุณเจอหรือคุณเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา มันใหม่สำหรับชีวิตคุณ ซึ่งเป็นธรรมดาครับที่ร่างกายของคุณจะปกป้องคุณ ไม่อยากให้คุณเหนื่อย ก็เลยทำให้คุณรู้สึกท้อทำให้คุณรู้สึกไม่ไหวทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะถึง purpose วันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ขั้นไหนก็แล้วแต่คุณจะได้รู้ตัวว่าคุณจุด A อยู่ไหนไง แล้วคุณจะได้ไปจุด B ถูกโอเคป่ะ บางคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่จุดไหนอะ แล้วคุณก็ไปต่อไม่ได้ไง วันนี้คุณรู้แล้วว่าคุณเรียนรู้แล้ว แล้วคุณก็ต้องลงมือทำ